พูดก่อน พูดวันที่ไง
วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ เป็นครั้งแรก
สวดวันแรก
เป็นสวดวันแรก
ของความเพียรห้า
ของความเพียรห้าค่ะ
ของผมเป็นความเพียรหนึ่งนะครับ สวดวันที่ 22 พฤศจิกา 67 เป็นวันที่ 3 โอเค เอาเลย ก็ วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกา พุทธศักราช 2567 พูดสิ
วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกา พุทธศักราช 2567
เป็นวันที่ 3 ในการสวด
เป็นวันที่ 1 ในการสวด
ข้าพเจ้านายจิตรภานุโกพล
ข้าพเจ้านางสาวอธิสาแปลงเสน
ขอถวายเสียงสวดสาธยาย
ขอถวายเสียงสวดสาธยาย
พระสูตร
พระสูตร
พระปริตร
พระปริตร
และมนต์ต่างๆ
และมนต์ต่างๆ
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
และอาจาริยบูชา
และอาจาริยบูชา
แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอจิตของข้าพเจ้า
ขอจิตของข้าพเจ้า
จงตั้งมั่น
จงตั้งมั่น
มีสติระลึกได้
มีสติระลึกได้
มีสมาธิจดจ่อ
มีสมาธิจดจ่อ
ในอักขระพยัญชนะ
ในอักขระพยัญชนะ
ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด
ชุมนุมเทวดาเหมือนกันไหม
ใช่
Samantā cakkavāḷesu
Samantā cakkavāḷesu
atrāgacchantu devatā.
Atrāgacchantu devatā.
Saddhammaṃ munirājassa
Saddhammaṃ munirājassa
suṇantu
Suṇantu
saggamokkhadaṃ.
Saggamokkhadaṃ.
Sagge kāme ca rūpe
Sagge kāme ca rūpe
girisikharataṭe
Girisikharataṭe
เทเหรอ Cantalikkhe vimāne
Cantalikkhe vimāne
เมียอ่านเถอะ อ่ะ อ่านก่อน
Dīpe raṭṭhe
Dīpe raṭṭhe
ca gāme
ca gāme
taruvanagahane
taruvanagahane
gehavatthumhi
gehavatthumhi
khette
khette
ภุมมาจา
ภุมมาจายันตุ
เทวา
เทวา
ชะละทะละวิสะเม
ชระทระวิสเม
ยักขะคันธัมพนาคา
ยัคคะคันทัพพนาคา
ติทันตา
ติทันตา
สันติเกยัง
สันติเกยัง
มุนิวระวะจะนัง
มุนิวรจนัง
สาทะโว
สาทะโว
เมสุนันตุ
เมสุนันตุ
ธัมมสวนกาโล
ธัมมัสสวนกาโล
อะยัมพะทันตา
อะยัมพทันตา
ธัมมสวนกาโล
ธัมมัสสวนกาโล
อะยัมมะทันตา
อะยัมพทันตา
ธัมมสวนกาโล
ธัมมัสสวนกาโล
อะยัมพะทันตา
อะยัมพทันตาอันนี้พร้อมกันเลยก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธัง
สารนังคัจฉามิ
ทำไมไหมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ได้ไหมอันนี้
ป้าเอาก่อนก็ได้
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเมสารนังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรัง
พุทโธเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสทิเมโหนตุสัพพทา
โสนทิเมโหนตุสัพพทา
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเมสารนังอัญญัง
ธัมโมเมสรณังวรัง
ธัมโมเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจวัชเชนะ
โสติเมโหนตุสัพพทา
โสติเมโหนตุสัพพทา
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเมสารนังอัญญัง
สังโฆเมสรณังวรัง
สังโฆเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสติเมโหนตุสัพพทา
โสติถิเมโหนตุสัพพทา เอาเลยปะ
Evaṃ me sutaṃ.
Evaṃ me sutaṃ.
Ekaṃ samayaṃ bhagavā.
Ekaṃ samayaṃ bhagavā.
Sakkesu.
Sakkesu.
Viharati.
Viharati.
Kapilavatthusmiṃ.
Kapilavatthusmiṃ.
Mahāvane.
Mahāvane.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Saṅghena. Saddhiṃ.
Saddhiṃ.
Pañcamattehi.
Pañcamattehi.
Bhikkhusatehi.
Bhikkhusatehi.
Sabbeheva.
Sabbeheva.
Arahantehi.
Arahantehi.
Dasahi ca.
Dasahi ca.
Lokadhātūhi.
Lokadhātūhi.
Devatā.
Devatā.
Yebhuyyena.
Yebhuyyena.
Sannipatitā honti.
Sannipatitā honti.
Bhagavantaṃ.
Bhagavantaṃ.
Dassanāya bhikkhu.
Dassanāya bhikkhu.
Saṅghañca.
Saṅghañca.
Atha kho.
Atha kho.
Catunnaṃ.
Catunnaṃ.
Suddhāvāsakāyikānaṃ.
Suddhāvāsakāyikānaṃ.
Devānaṃ.
Devānaṃ.
Etadahosi.
Etadahosi.
Ayaṃ kho bhagavā.
Ayaṃ kho bhagavā.
Sakkesu viharati.
Sakkesu viharati.
Kapilavatthusmiṃ.
Kapilavatthusmiṃ.
Mahāvane.
Mahāvane.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Saddhiṃ.
Saddhiṃ.
Pañcamattehi.
Pañcamattehi.
Bhikkhusatehi.
Bhikkhusatehi.
Sabbeheva.
Sabbeheva.
Arahantehi.
Arahantehi.
Dasahi.
Dasahi.
Ca lokadhātūhi.
Ca lokadhātūhi.
Devatā.
Devatā.
Yebhuyyena.
Yebhuyyena.
Sannipatitā honti.
Sannipatitā honti.
Bhagavantaṃ.
Bhagavantaṃ.
Dassanāya.
Dassanāya.
Bhikkhusaṅghañca.
Bhikkhusaṅghañca.
Yannūna.
Yannūna.
Mayampi.
Mayampi.
Yena bhagavā.
Yena bhagavā.
Tenupasaṅkameyyāma.
Tenupasaṅkameyyāma.
Upasaṅkamitvā.
Upasaṅkamitvā.
Bhagavato.
Bhagavato.
Santike.
Santike.
Paccekagāthā.
Paccekagāthā.
Bhāseyyāmāti.
Bhāseyyāmāti.
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ตั้งค่าเป็น 30 เฟรมเรทไหม
ไม่นะ
เดี๋ยวขอตัดคลิปช่วงนี้ไปก่อนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาต่อตั้งค่ากล้องครับ